มาสอบถามพ่อค้าแม่ขายที่มางานสสวของเราว่านำสินค้าอะไรมาเสนอบ้างคะ
เอ่ออันนี้จะเป็นเบคอนพันเห็ดนะครับ
ค่ะพันเห็ดอ่า
ครับพันเห็ดครับ เป็นเห็ดเข็มทองนะครับ
อ๋อเห็ดเข็มทองนะคะ
ครับผม
แล้วก็เป็นเห็ดที่รักอ่ารักษาสุขภาพนะคะ
ใช่แล้วครับ
อืม แล้วก็ไม้เท่าไหร่คะเนี่ย
ไมไม้ละสิบบาทนะครับ
โอ้ไม้ละสิบบาทเองนะคะ
ครับผม อร่อยด้วยครับอร่อยด้วย
ค่ะ อร่อยแล้วก็นี่เป็นอ่า
แล้วมันจะมีสูตรเด็ดที่น้ำจิ้มนะครับ น้ำจิ้มจะอร่อย
ค่ะน้ำจิ้มเรามีมีสูตรเด็ดยังไงคะ
น้ำจิ้มนี่จะรสชาติกลมกล่อมนะครับ
อ๋อค่ะ
สุดยอดเลยครับ
เป็นสูตรของเราเองใช่ไหมคะ
สูตรของเราเองครับ น้ำจิ้มนี่เราเองเลย
ค่ะ
ครับ
แล้วเป็นยังไงบ้างคะวันนี้กับงานสสวของเรา
ก็เออดีมากครับ ดีมากครับดีการตอบรับดีมากครับ
ค่ะ ค่ะ เป็นการต่อยอดที่ดีนะคะเพราะว่าเราจะส่งเสริมสินค้าไทยให้อยู่ดำรงกับอ่าคนไทยของเรา
ครับผม ครับผม อยากให้มีไปเรื่อยๆครับ งานแบบนี้อยากให้จัดบ่อย
ค่ะเราจะจัด เราจัดอ่าทั่วประเทศค่ะ
ๆ ครับผม
ไปทั้งใต้ทั้งเหนือและอีสาน
ถ้ามีโอกาสก็วนมาอีกนะครับ
ค่ะ
อ๋อเราจะหมุนเวียนมาเรื่อยๆฮะ
ค่ะหมุนเวียนกัน
ครับผม
ครับ
ไป
ครับผม
ค่ะ
ที่ลำปางนี่ขายดีอะ
ขายดีขายดีครับ
ค่ะขายดี
ครับ
ครับผม
รายได้ก็กระจายสู่ชุมชนเราด้วยนะคะ
ครับผม
ค่ะ วันนี้ขอบพระคุณมากค่ะ
ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ฝากฝากนิดนึง
ค่ะ
นอกไมค์
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่เป็นไรฝากได้เดี๋ยวเขาไปตัดต่อ
อ๋อหลังไมค์หลังหลังไมค์
อ่าวันนี้พี่พ่อค้าเขาจะมีอะไรจะฝากถึงด้วยนะคะ ฝากว่าอะไรคะ
อ่าขอว่าเอ่อเห็นเมื่อวานมีคนอ่านชื่อเนี่ยก็อยากให้เวลาอยู่บนเวทีช่วย
อ๋อค่ะ เมื่อวานหนูก็อ่านเมื่อวานก็อ่าน
ดังนิดนึง อ๋อ
เบคอน
เบคอนพันเห็ดนะคะ เดี๋ยวก็ให้ค่าโปรโมทนะคะ ให้ค่าโปรโมทเห็ดสิบไม้
เบเบคอนพันเห็ด
ได้เลยครับ ฝากประกาศดัง ๆ นะครับ
อ่า นอกจากจะมีเบคอนพันเห็ดแล้ว ยังมียำ
มียำด้วย อันนี้เป็นยำ
ยำรวมรสแซ่บนะคะ
อ๋อ
อันนี้น้ำแซ่บ
ยำรวม
ถ้วยละสาบาทนะคะ
น้ำน้ำจิ้มตัวเดียวกันจะอร่อยมากครับน้ำจิ้มตัวนี้
อืม ตัวเดียวกันค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
ครับผมใช้น้ำจิ้มเดียวกันนะครับอร่อยมาก
โอ้ใช้น้ำจิ้มตัวเดียวกับเบคอน
ใช่ครับ
ค่ะใช้น้ำจิ้มตัวเดียวกัน
แล้วก็มีลูกชิ้นปิ้งนะครับ แล้วก็ขนมจีบ อ่า มียังมีขนมจีบแล้วก็มีลูกชิ้นด้วยนะครับลูกชิ้นปิ้งครับ
ค่ะ ขนมจีบก็อร่อยค่ะ
ขนมขนมจีบนี่เราทำเองนะครับสูตรของเราเองนะครับ
อืมทำเองค่ะ
อ๋อทำเองด้วย
เก่งจังเลยค่ะ เก่งมาก
อืมฝีมือ
เราคิดค้นสูตรของเราเองนะคะคนไทยไม่น้อยหน้าชาวใด ชาวต่างชาติใดในโลกนะคะ
อืมเอาเชิญครับเชิญ
ค่ะ เดี๋ยวเราจะหยุดตรงนี้ไว้ก่อนนะคะ
อ่ะ
อีกสักครู่หนึ่งเราจะพาเดินชมตลาดต่อนะคะ ดูว่าเราจะมีอะไรมาเสนออีกนะคะ ส่งเสริม HD ค่ะ